การเป็นมนุษย์ตัวอย่างเรื่องศีลเรื่องธรรม จิตวิญญาณขั้นสูงนี้ เมื่อรู้เมื่อเห็น เขาเรียกตื่นรู้ตื่นธรรมด้วยตนเอง มีเหตุและมีผลตามสภาวะที่เราสัมผัสได้ เรารู้ด้วยตนเอง เห็นด้วยตนเอง ตื่นด้วยตนเอง เข้าใจสภาวะสังขารไม่เที่ยง เกิดแก่เจ็บตายใครจะหนีพ้น ความไม่เที่ยงเกิดขึ้น การผ่าตัดหลายรอบเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นเช่นนั้นจริงๆ สิ่งที่เราจะประพฤติปฏิบัติได้นั้น เมื่อรู้เมื่อเห็น สิ่งที่เป็นธรรมดา สิ่งที่เป็นธรรมชาติ ที่พลังอันศักดิ์สิทธิ์ ได้มาสอนธรรมแบบวิถีบ้านๆ มาบอกเส้นทางให้ประพฤติปฏิบัติ อยู่ในคุณงามความดีถึงพร้อม แปลว่าสิ่งที่เราได้รู้ได้เห็นในวันนี้ ให้เป็นครูกับตนเอง ศีลห้า เป็นพื้นฐาน เป็นบาทฐานแรกจริงๆ ศีลคือความปกติทั้งกายวาจาและใจ เมื่อศีลถึงพร้อม ความสว่างในจิตวิญญาณ จะสว่างกระจ่างใจขึ้น ใจของเราสว่างส่งผล ถึงความคิด ส่งผลถึงอารมณ์พฤติกรรม และการกระทำในภพชาตินี้ จงเป็นผู้สร้าง แต่เส้นทางแห่งคุณงามความดี ไม่ว่าจะเป็นกายวาจาและใจ เมื่อจิตวิญญาณของเราสว่าง แผ่ไพศาลออกไปเขาเรียกเมตตากรุณา จงบอกเล่าข่าวสาร ผู้คนบุญทั้งหลายที่มีศีลเสมอกัน เรื่องเล่าขานคุณงามความดี การสร้างแบบไม่มีที่สิ้นสุด การให้ของอาจารย์และน้องหญิง แบบไม่มีที่สิ้นสุด นี่คือสภาวะที่เราจะต้องประคอง ดูอารมณ์ของตนเอง อย่าให้รักโลภโกรธหลงเกิดขึ้น ถึงแม้มันเกิดขึ้นได้ ให้รู้เท่าทัน เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป สลายมันให้ได้ เมื่อตัวโกรธเกิดขึ้น ก็ให้อภัย ด้วยความเมตตากรุณา อันจิตบริสุทธิ์ท่องแท้ จงให้ความรัก อันไม่มีประมาณต่อมวลมนุษย์โลกใบนี้ จงเป็นมนุษย์ตัวอย่างเรื่องศีลเรื่องธรรม จงนำพาตนเองให้ปรารถนาอยู่ในเส้นทางแห่งคุณงามความดี สิ่งต่างๆเมื่อเกิดวิบากจะได้ไม่ต้องกลัวอะไร เพราะเราเป็นผู้ที่อยู่ในการคุ้มครองของพลังอันศักดิ์สิทธิ์ รู้ด้วยตนเอง ผู้ไม่รู้ไม่เห็นก็ยากจะเข้าใจ ผู้มีจิตที่ไม่ถูกขัดเกลามาดีงามถึงพร้อมก็ยากอธิบาย เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเห็นถึงพร้อมตามเหตุตามผล รักษาศีลให้ดี สร้างบุญสร้างกุศลคุณงามความดี จะเลินรอยตาม สิ่งที่เรียกว่าคุณธรรม